คลองมหาสวัสดิ์ คลองที่ขุดในสมัยรัชกาลที่สี่ คลองมหาสวัสดิ์มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคลองชัยพฤกษ์หรือคลองขุด ซึ่งเหตุที่ถูกเรียกว่าคลองชัยพฤกษ์นั้น ชื่อเรียกตามจุดเริ่มต้นของคลองที่อยู่ข้างวัดชัยพฤกษ์มาลานั่นเอง คลองมหาสวัสดิ์เป็นคลองสำคัญที่เชื่อมต่อการเดินทางจากแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำนครชัยศรีเข้าด้วยกัน เพื่อใช้เป็นเส้นทางคมนาคมเชื่อมกับคลองเจดีย์บูชาไปนมัสการพระปฐมเจดีย์ เส้นทางของคลองมหาสวัสดิ์นั้นเริ่มต้นจากคลองลัดวัดชลอหรือคลองลัดบางกรวยที่เรียกว่าคลองบางกอกน้อย
ฉันชื่อแมงปอลูกสาวตาชออยู่นครชัยศรี
ใกล้วัดชัยพฤกษ์มาลาไหลผ่านเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุร
บ้านฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องม้าเรื่องหวยเรื่องแชร์ก็ไม่มี
ี
ฉันตื่นแต่ตอนไก่โฮแบกกระบุงโตเก็บส้มโอทองดี
กับเขตตลิ่งชันและเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร
มาสิพี่
ผ่านอำเภอพุทธมณฑลไปออกแม่น้ำนครชัยศรีที่ตำบลงิ้วรายอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอ ทองด
รวมความยาว ยี่สิบแปด กิโลเมตร ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ได้มีหมายรับสั่งประกาศให้เรียกคลองชัยพฤกษ์ว่าคลองมหาสวัสดิ์ ณ วันอังคารที่เจ็ดแรมสิบสองค่ำปีจอจัตวาศก
ข้าวสาวนครชัยศรี ข้าวปลาพอหากินคล่องผักยาเต็มคลองเงินทองไม่ค่อยมีคำมาหันหน้าเข้าบ้านฟังของเรานิทานนานๆได้เที่ยวที
พ. ศ. สองพันสี่ร้อยห้าความว่า ด้วยเจ้าพระยาวิวงศ์มหาโกษาธิบดีรับพระราชรับพระบรมราชโองการใส่เกล้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าดำรัสเหนือเกล้าสั่งว่าคลองวัดชัยพฤกษ์มาลาขุดทะลุ
เที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอ ทองดี
ออกไปลำน้ำเมืองนครชัยศรีนั้นยังหาได้พระราชทานชื่อคลองไม่
หน้าฉัน นานๆเจอแฟนเหงื่อไม่ค่อยแห้งไกลแปลงไกลวี
บัดนี้พระราชทานชื่อว่าคลองมหาสวัสดิ์จะได้คู่กับคลองเจดีย์บูชานั้น
ฉันกลัวพวกคนบางกอกพูดจาหลอกๆจะให้ออกทีวี เสียงฉันเหมือนปีตกออกคนบางกอกที่ก็ย่อว่าฉันเสียงดี
ให้มหาดไทยกลาโหมกรมพระสัสดีหมายหม่อมพระบรม
อย่ามา
วงศานุวงศ์
เลยพี่
ข้าราชการฝ่ายหน้า
ชี้จอเหลือเกิน
ฝ่ายในในพระบรมมหาราชวังในพระบรพระบวรราชวัง
คุยโม จะโดนอีโตทองด
อาณาประชาราษฎร์ให้จงรู้ทั่ว ถ้าจะประกาศบังคมทูลพระกรุณาหรือผู้ที่มีกิจทำเรื่องราวถวายฎีกา แลจะต้องสั่งหนังสือประการใดอ้างถึงคลองนี้ให้เรียกว่าคลองมหาสวัสดิ์คลองหนึ่ง คลองเจดีย์บูชาคือคลองเข้าไปปฐมเจดีย์คลองหนึ่ง อย่าให้หลงลืมพลั้งพลาดได้ตามกฎหมาย <coughs> คลองมหาสวัสดิ์ในอดีตเป็นเพียงคลองเล็กๆ
มาชิมส้มโอหวานหวานข้าวสารของข้าวสาวนครชัยศรี
ต่อมาทางราชการได้ขุดขยายขึ้นให้คลองให้กว้างเนื่องจาก
ข้าวปลาพอหากินคล่องผักยาเต็มคลองเงินทองไม่ค่อยมี
เป็นเส้นทางคมนาคมและการระบายน้ำสำคัญ
คำมาหันหน้าเข้าบ้านฟังของเรานิทานนานๆได้เที่ยวที
รวมถึงเป็นเส้นทางคมนาคมในการเดินทางจากเมืองบางกอกพื้นที่ฝั่งตะวันตกทั้งนครปฐม ราชบุรี กาญจนบุรี โดยการล่องเรือเข้าทางคลองบางกอกน้อย เข้าคลองมหาสวัสดิ์และไปออกแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนบริเวณศาลาเจ้าสุบิน จากนั้นสามารถล่องเข้าคลองเจดีย์บูชาเพื่อไปองค์พระปฐมเจดีย์หรือล่องเข้าคลองดำเนินสะดวกเพื่อไป
ฉันกลัวพวกคนบางกอกพูดจาหลอกๆจะให้ออกทีวี
ราชบุรีได้ และสามารถเข้าคลองเจดีย์บูชาได้อีกทางหนึ่งเพื่อไปทะลุจังหวัดกาญจนบุรีได้อีกด้วย
เสียงฉันเหมือนปี๊บตกท่อคนบางกอกที่ก็ยอว่าฉันเสียงดี
และต่อมาเมื่อมีการขุดคลองภาษีเจริญเพิ่มเติม ยิ่งช่วยให้การเดินทางไปยังพื้นที่แถบตะวันตกสะดวกมากขึ้น
คุยโม จะโดนอีโตทองดี
ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับคลองมหาสวัสดิ์และคลองภาษีเจริญก็คือมีคลองทั้งสอง เมื่อมีคลองทั้งสองเส้นนี้แล้วเสร็จ การเดินทางก็จะสะดวกมากขึ้น ทั้งสองคลองจึงเป็นที่นิยมในการเดินทางมากขึ้น มากขึ้น แต่หากผู้คนต้องการเดินทางจากเมืองบางกอกไปยังสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี นครปฐม และกาญจนบุรีนั้น การเดินทางโดยคลองภาษีเจริญจะมีความสะดวกรวดเร็วมากกว่า แต่เดิมเมื่อมีการขุดคลองภาษีเจริญนั้นคลองมหาสวัสดิ์เป็นคลองหลักในการเดินทางแต่เมื่อคนสัญจรทางนี้น้อยลงคลองก็ตื้นเขิน
อยู่บ้านนาดีๆไม่บาดีจึงหนีหน้ามาเพื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ
ความสำคัญของคลองมหาสวัสดิ์นี้มีปรากฏในรัชกาลที่ห้า
ใคร จะ
พระราช
มืดคำอยู่อยู่
บัญญัติธรรมเนียมคลองในมาตราสิบระบุไว้ชัดเจนความว่า
ตามัวมืดมองไม่เห็นใคร
มาตราสิบว่าคลองใหม่คลองเจดีย์บูชาคลองมหาสวัสดิ์คลองภาษีเจริญคลองดำเนินสะดวกเป็นคลองสำคัญที่ลูกค้าชาวเรือบรรทุกสินค้าต่างๆไปมาค้าขาย
สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ กรุงเทพฟ้าใส แสงไฟสว่างแต่หนทางมืดมน
โดยเร็วสะดวก ห้ามมิให้ผู้ใดผู้หนึ่งล่องแพไม้ซุงไม้เสาไม้ไผ่ไม้รวกแพอื่นๆ
เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมีแต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน
แลเรือพ่วงไป ไม้ไปมาทางคลองที่กำหนดห้ามนั้น
เจอ ที่ไร
เพราะจะกีดทางเรือไปมา
เห็นมี แต่แกล้งเสียดแทงหรือไทยเราเหลือทน
และห้ามให้มิให้ผู้ใดผู้หนึ่งปล่อยให้ช้างโคกระบือ
ต้องยอมพลีกายแล กกับความจน
ลงลุยย่ำในคลองแห่งใดแห่งหนึ่ง
ฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพลวง
นอกจากนายคลองยอมให้ลงเป็นอันขาดเลยทีเดียว และห้ามมิให้ผู้ใดสมัครพรรคพวกถือเครื่องศัสตราวุธไม่มั่วสุมชุมนุมในที่ลำคลอง แลริมตลิ่งคลองแห่งใดแห่งหนึ่งในกำหนด ในยี่สิบคนขึ้นไป ที่เป็นพวกเกี่ยวกันมากกว่ายี่สิบคน ขึ้นไปเป็นอันขาดเดียว เป็นอันขาดทีเดียว ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งมิฟัง
เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากม
ฝืนทำให้ผิดธรรมเนียมที่ประกาศีไว้
แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน
จะเอาเป็นโทษประการหนึ่ง
เจอ
นายคลองและผู้ตรวจตรารักษาคลองต้องมีตรา
ที่ไร แต่แกล
แลเครื่องแต่งตัวและเครื่องศัสตรา
้งเสียดแท งหรือไทยเราเห อทน
เครื่องศัสตราวุธและเรือนธงสำหรับตัวไว้ให้เป็นที่สังเกตของอาณาประชาราษฎร์ที่จะได้รู้ว่าเป็นผู้ตรวจรักษาคลองแลนายคลอง
ต้องยอมพลีกายแลกกับความจน ฉันจึงมองมน ก็เพราะคนกรุงเท
ต้องรักษาคลองโดยความยุติธรรม
พล วง
จะเห็นได้ว่าคลองมหาสวัสดิ์เป็นคลองที่มีความสำคัญอย่างมากในอดีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งสินค้าจากบางกอกไปยังพื้นที่ฝั่งตะวันตก และจากพื้นที่ฝั่งตะวันตกมาบางกอก เห็นได้จากพระราชบัญญัติดังกล่าว
หลายร้อยปี
มีข้อห้ามและรายละเอียดมากมายที่กำหนดไว้ทั้งการห้ามล่องแพไม้ต่างๆเรือพ่วงและห้าม
ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโล
มิให้นำสัตว์ต่างๆมาย่ำลุยลงไปในคลอง
ก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่า
รวมถึงการ ห้ามมิให้มีการมั่วสุมของกลุ่มคน
ไม่มีทุกโศ ก
ทั้งในลำคลองแม้แต่บนพื้นที่ตลิ่ง
คนไทยเหมือนคนมีโชค ถูกโฉลกโลกทุกสมั
ข้อห้ามเหล่านั้นสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญอย่างยิ่งของคลองที่จำเป็นต้องนำมาใช้ประโยชน์ในทางส่วนร่วมกันเป็นหลัก
ย เคารพคน สูงกว่า
ต่อมาในราว พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม
ศรัทธา
หรือประมาณ สี่สิบปีหลังจากมีการขุดคลองมหาสวัสดิ์
ในครูผู้เคยสอนให้
ปรากฏว่าคลองดังกล่าวตื้นเขิน
ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพนมไหว้
สมควรให้มีการขุดคลองซ่อมขึ้น
เคารพผู้ใหญ่เป็น
ต้องมีการขุดซ่อมคลองขึ้น
อาจิน
โดยสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
รักในหลวงห่วงประเท ศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้าง
ที่ในขณะนั้นทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
มิเคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้
ทรงมอบหมายให้พระยาสิงห
ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน
เทพ เสง วิริยะศิริทำหนังสือถึงพระยาศรีสุนทรโวหาร
ว่าไทยในทั้งธานิน พระเจ้าแผ่นดิน
ปลัดทูลฉลองกระทรวง
คือหั
เกษตราธิการว่าคลองมหาสวัสดิ์มีความตื้นเขินมาก
วใจ
สมควรได้รับมีการซ่อมแซม
ไทยไม่เคย เป็นทา
อย่างไรก็ตามมีหนังสือตอบกลับจากกระทรวงเกษตราธิการว่าให้ยกเรื่องไปก่อน
ส ให้ ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต
เนื่องจากเห็นว่าคลองที่ควรซ่อมก่อนนั้นคือคลองภาษีเจริญ
้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ้งอยู่ในหัวใจ
และต่อมาก็ไม่มีหลักฐานว่าคลองมหาสวัสดิ์นี้ได้ รับการซ่อมแซมเมื่อใด
คนไทย เรามีวัดงามไกลๆ
นอกจากนี้คลองมหาสวัสดิ์ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับศาลาต่างๆที่สร้างไว้หลายทางถึงเจ็ดศาลา
มีพระสอนให้ เราทำดี
กล่าวคือภายหลังจากการขุดคลองมหาสวัสดิ์ เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสาม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าพระยาทิพากรวงศ์ขำบุนนาค
รักในหลวงห่วงประเท
สร้างศาลาสำหรับ
ศอยู่ไม่จาง
ประชาชนพักอาศัยตามแนวคลองทุกระยะหนึ่งร้อยเส้นหรือทุกสี่กิโลเมตรจำนวนเจ็ดศาลา
ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้
ในอดีตเรียกว่าศาลาหนึ่ง
ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน
วัดชัยชุมาลาช่วงปากคลอง
ว่าไทยในทั้งธานิน
ศาลาสองบ้านสะพานผักศาลาสาม
พระเจ้าแผ่นดิน
วัดศรีประวัติ
คือหั วใจ
ศาลาสี่ ศาลากลางศาลาห้า
ไทยไม่เคย
ศาลาธรรมศก
เป็นทา
ศาลาหก ศาลายาศาลาเจ็ด
ส ให้
ศาลาดิน
ต่างชาติ มาคอยชี้เนื้อชี้ตาย
ซึ่งปัจจุบันศาลาทั้งเจ็ดไม่เหลือร่องรอยให้เห็นแล้วคงเหลือเพียงเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมา
เอกลักษณ์หนึ่งซึ้งอยู่ในหัวใจ
ศาลาทั้งเจ็ดนี้แบ่งออกเป็นสามชื่อ
คนไทย
คือในขณะที่ข้อมูลของสำนักงานเขตทวีวัฒนา
เรามีวัดงามไกลๆ มีพระสอนให้
อธิบายว่าเจ้าพระยาทิพกรวงศ์ได้ให้สร้างศาลาสำหรับประชาชนพักเป็นระยะไปตามคลองทุกระยะหนึ่งร้อยเส้น
เรา ทำ
เป็นศาลาที่เขียนตำรายารักษาโรคต่างๆติดไว้เป็นการกุศลต่อมาเรียกกันว่าศาลายา คือศาลาที่หนึ่งถึงสี่ และหกถึงเจ็ด ศาลาที่เจ็ดเรียกกันว่าศาลาดินกับศาลาที่ห้า สร้างในการกุศลปลงศพของคนของเจ้าพระยาทิพกรวงศ์ <coughs> เรียกกันว่าศาลาทำศพ ปัจจุบันกลายเป็นศาลาธรรมศพ และเป็นชื่อกับแขวงและสถานีรถไฟในเขตทวีวัฒนาของกรุงเทพมหานคร อืม ประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวอย่างมากเกี่ยวกับการขุดคลองมหาสวัสดิ์ก็คือเมื่อพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ของการขุดคลองมหาสวัสดิ์นั้นมีมามาปรากฏชัดเจนอยู่ในพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ไทย ไม่เคยไร้พระเจ้า
รัชกาลที่ห้าเมื่อคราวเสด็จประพาสเมืองราชบุรีรศหนึ่งร้อยยี่สิบแปดว่า
ดิน เป็นน้ำที่ปริน
เพื่อใช้เป็นเส้นทางหลักในการเสด็จพระราชดำเนินไปพระปฐมเจดีย์และเป็นคลองที่เปิดใช้
ถิ่นกล้า เกษา ตั้งแต่สมัย
เป็น
สุโข
นาสำหรับแจกพระเจ้าลูกยาเธอ
ทัยอยุ ธยา เรื่อยลงมา
อืม
ถึงกรุงเทพเมืองฟ้า อม
อืม
ร
ความจริงแล้วประเด็นเรื่องการเปิดพื้นที่ทำการเกษตรด้วยการขุดคลองมหาสวัสดิ์นี้
ประวัติศาสตร์ไทย บอกเล่าไว้ให้โลก เรื่องลือ
พิจารณาได้จากพื้นที่ริมทั้งริมสองฝั่งคลองเมื่อครั้งที่ขุดแต่เดิมเป็นป่าพง่รกร้าง
แผ่นดินนี้คือ ถิ่นที คลายร้อน เพื่อนบ้านโหยหิว
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดพระราชทานเป็นที่นาของพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระองค์เป็นจำนวนมาก
ซัดเซ พเน จ ร มีที่หลับนอนข้าวน้ำกินฟร
ซึ่งคำว่าจำนวนมากนี้อธิบายได้ว่าโปรดเกล้าให้แบ่งที่นาสองฝั่งคลองในแขวงเมืองนนทบุร
ี ทั่วโลกคงอิจฉา
ี
เรา
และเมืองนครชัยศรีจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ไร่ ออกเป็น ห้าสิบ ส่วน ส่วนละ สามร้อยยี่สิบสี่ ไร่ พระราชทานพระราชโอรส พระราชธิดาเพื่อทำเป็นที่นาโดยมีนายกองหรือผู้จัดการแทนพระองค์คอยดูแลเก็บผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น ซึ่งพระราชโอรสพระราชธิดาดังกล่าวคือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้ากรรณิกาแก้ว และพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าจิตเจริญ พื้นที่สองฝั่งคลองมหาสวัสดิ์มีผู้คนมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนมาแล้วตั้งแต่ครั้งขุดคลองโดยมีทั้งชาวสยามและชาวจีนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข คนสยามส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักคือการทำนาค้าทำนาข้าว ทำสวน แล้วก็ทำสวนผลไม้ ส่วนคนจีนจะทำสวนผักเสียเป็นส่วนใหญ่ในย่านตลิ่งชัน และก็การ ประกอบอาชีพทำอู่ต่อเรือและซ่อมเรือ โดยลักษณะของที่สวนชาวจีนเป็นคนทำนั้นคือการทำสวนแบบยกล่อง ซึ่งปัจจุบันย่านตลิ่งชันมิใช่ย่านทำนาและสวนผักอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นพื้นที่อยู่อาศัยที่รุกล้ำเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชาวไทยและชาวจีนเหล่านี้อยู่ร่วมกันโดยมีศาสนสถานทั้งวัดและศาลเจ้ากระจายตามความเชื่อของตน นอกจากนี้คลองมหาสวัสดิ์ยังมีประตูน้ำที่กรมชลประทานสร้างไว้สองประตู คือประตูน้ำมหาสวัสดิ์ด้านแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีน และประตูน้ำชิ และประตูน้ำฉิมพีด้านแม่น้ำเจ้าพระยาหรือคลองบางกอกน้อย และยังคงเป็นประตูน้ำที่มีการใช้งานอยู่ต่อเนื่อง ปัจจุบันคลองสายนี้ยังคงเป็นเส้นทางสัญจรของชาวบ้านและเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทั้งเป็นการสัญจรของชาวบ้านและเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในเชิงเกษตร วัฒนธรรม และวิถีชีวิตผู้คนในท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพยายามพัฒนาพื้นที่คลองมหาสวัสดิ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ทั้งการล่องเรือชื่นชมกับวิถีชีวิตผู้คนริมสองฝั่งคลอง การท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติทั้งสวนผักผลไม้การทำนา การชื่นชมกับตลาดเก่าแก่วัดศาลเจ้าเก่าแก่รวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวสมัยใหม่อย่างเช่นการสร้างตลาดน้ำเป็นต้น การพัฒนาเหล่านี้ล้วนเริ่มต้นจากต้นทุนวิถีวัฒนธรรมที่มีอยู่เดิมหรือวิถีที่เริ่มมาตั้งแต่ เริ่มต้นมาจากคลองนี้หรือที่เรียกว่าคลองมหาสวัสดิ์นั่นเอง
ตำนาน
มนรักพยัคฆ์ยี่เก ทุ่มเทด้วยใจศรัทธา เป็นศิลปินไม่สิ้นปัญญาต้องพัฒนานำมาสืบสาน
ความรักให้หมดพอเป็นขาดคนพรีเซนต์นอกบทไม่หวาน วันนี้หัวใจก็เลยว่างงานได้แต่รอวันให้สวรรค์เมตตา
เกิดเป็นพยัคฆ์ยี่เก ฮ่าฮ่าฮ่าเฮเฮสลัมมานา
รูปร่างก็เก๋ฮันเลวังกาแม่ยกแม่ยารีบมาสมัคร มาเป็นคนรักให้พยัคฆ์ยี่เก มนรักพยัคฆ์ยี่เก ทุ่มเทด้วยใจศรัทธา เป็นศิลปินไม่สิ้นปัญญาต้องพัฒนานำมาสืบสาน
กับใครหน้าไหนไม่กลัววันนี้เตรียมตัวมาร่ายรำขับขานใส่ชุดติดเพชรนับเม็ดเป็นพันไม่เคยไว้วันฟันต่อฟันตาต่อตา
อยากเจอคนที่รู้ใจอยู่ข้างเคียงกายสายใหญ่สัญญา รูปร่างก็เก๋ฮันเลวังกาแม่ยกแม่ยารีบมาสมัคร
มาเป็นคนรักให้พยัคฆ์ยี่เก
ช้างชูเมืองไทย เมืองไทยเป็นเมืองของช้าง คนไทยไม่ชูคนไทยฝรั่งหน้าไหนเขาจะมาชูเรา พ่อพลายเดินนำหน้าทัพหลวงชูงวงร้องดังพังข้าศึกถอยไป งัดงาชูเพื่อกู้ชาติไทยถูกจารึกไว้ในประวัติสร้างกรุง ช้างชูไทยมาตั้งกี่ร้อยปี เรี่ยวแรงมากมีเอามาลากชักสุง สร้างกำแพงสร้างแก่งสร้างคุ้งจนเฟื่องจนฟุ้งเป็นกรุงสยามชูเมืองไทย เมืองไทยเป็นเมืองของช้าง คนไทยไม่ชูคนไทยฝรั่งหน้าไหนเขาจะมาชูเรา ลูกไทยเราต้องส่งเสริมไทยดังงวงช้างใหญ่ชูขึ้นโบกพื้นธง แล้วธงไทยจะยืนมั่นคง เมื่อไทยเลิกลงชูฝรั่งทั้งปี ลูกหลานไทยยังมีเก่งหลายคน สอดตัวสร้างตนรอโอกาสสักที เจอที่ไหน อย่าได้รอรี มาช่วยบายสีช้างเผือกเมืองไทย ชูช้างไทยด้วยใจที่โตอย่างช้างชูชาติไทยให้ใจที่โตอย่างไทย ชูชาติไทยด้วยใจที่โตอย่างช้างเพื่อลูกไทยชูไทยด้วยใจอย่างช้าง เมืองไทยเป็นเมืองของช้าง คนไทยไม่ชูคนไทยฝรั่งหน้าไหนเขาจะมาชูเรา ช้างชูเมืองไทย เมืองไทยเป็นเมืองของช้าง คนไทยไม่ชูคนไทยฝรั่งหน้าไหนเขาจะมาชูเรา คนไทยไม่ชูคนไทยฝรั่งหน้าไหน เขาจะมา ชู ไทย